ไอ้ก็ไรนะ
แน่
ใจก่อยบ่
เออ
เอานะฮะไว้ก่อน
ให้อีดี
เอากี่ดีเดียว
ให้อี
ไอ้ก็จีบดีกว่า
สิจีบบ่เดี๋ยวนี้
สาธิตสาธิต
เอาน้องโฟเราไปไว้ใส่วันนี้
เออ
เลย
จีบซ้ายจีบซ้ายเลย
ไอ้
อืม
หัวใจได้นี่เฮ็ดจังได๋ถ้ามันมีหลายคนหลาย
จีบ ซึ่งซึ่งหนาเลยนะโอ้
มันเหลือกับหนูสิบ่ฮ้องไห้บ่น้อ
อืมต้องจีบผู้บ่าวได้เด้อนับได้บ่เออก็ปิก็ดังเลยผู้บ่าวมาจีบกูมือเลยนั่นทั้งเสียด
นางเชียด มี
แม่มันก็บ่ไปแล้ว
แน่
โอ้จีบ คนสวยก็มีคนมาจีบเป็นธรรมดา แล้วแต่เขาจะมักบ่มักแล้วบ่เกี่ยวกัน
แม่จะได้เนาะ
เออเราคิดว่าสิเลือกตัวแล้วเพิ่นไม่จีบก็สิมักเขาเบิดเนาะกับมันบ่แม่นซั่น
ห่วย
เรามีดีหรือเปล่า เราจีบติดหรือเปล่า แล้วแต่ เออ เอาเอา
เอาอย่างนั้น
ใจก่อยบ่
เออ
เอานะฮะไว้ก่อน
ให้อีดี
เอากี่ดีเดียว
ให้อีบ่น้องโฟนมามาดู
เอากี่ดีนะ
เออ
อยากอีบีน้องฟูเอาจะมาจีบน้องจีบอันนี้
ทางลำโพงอีดีจะมาจีบน้องจีบมาโคจังไดวะเจ้าสู้โพดอืมสัวครับ
ไอ้ก็ไรนะ
แน่
ขอไลน์เลยสาธิต
ไอ้ก็ไรนะ
ขอไปยังน้ำจิ้มเป็นตัวมันจะเนี่ยโอ้ขอเสียดขอเสียดทักแชทแฟนเก่า
บ่ไอ้ก็ไรโอ้ทั้งหลายมันยังดี
อืมนี่ดีมันมีเน็ตอ่ะทั้งแชทกับโทษได้
มันมันมีเนี่ย
อืมแต่ไล่ก็จะมีเน็ตก็จังโทษได้เนาะ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอเป็นฝากติดตามทีมงานผม น้องๆผมทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ